สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กุมารสร้างบุญงวดวันที่ 16 กันยา 2563 นะคะ ก็ในปริศนาภาพ original นะคะ คือภาพนี้เลยค่ะ ช่วยกันดูนะคะว่า ภาพนี้มีอะไรนะคะ ภาพนี้มีอะไรน่าสนใจนะคะสำหรับปัญหานะคะ แล้วก็ภาพปริศนา ปัญหาคือไก่แจ้นั่งในจาน เดินข้ามพานไปเจอหอยนะคะ ก็ในภาพนี้นะคะก็จะมีไก่แค่ตัวเดียวนะคะ ไก่แจ้ตัวเดียวแล้วก็มีวงกลมวงกลมนะคะ ก็คือจานเนาะ จานนะคะ จานคือ0นะคะ จานคือ0แล้วก็ไก่นะคะ ไก่เนี่ยตรงไก่เนี่ยเขามีเลข3อยู่นะคะ ตรงช่วงหน้าของไก่นะคะเนาะ ช่วงหน้าของไก่ แล้วก็ตัวไก่มี1ตัวนะคะ ไก่มี1ตัว ช่วยกันแปลความนะคะ ไก่แจ้ ความหมายไก่แจ้คือเลขอะไรนะคะ ไก่แจ้คือเลขอะไร ดูนะคะ ช่วยกันดูเนาะ เดี๋ยวเจนนี่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวค้างหน้าจอเราก็ให้ทุกคนช่วยกันสังเกตนะคะ ว่าภาพนี้มีอะไรติดมาบ้างนะคะ ช่วยกันดูนะคะ ได้ไหมคะ โอเคค่ะ เราจะมาตีความกันนะคะสำหรับไก่แจ้นะคะ ไก่แจ้ก็จะเป็นเลข9นะคะ ไก่คือ9และ7นะคะ จานคือ0นะคะ การนั่งคือ1นะคะ การนั่งคือ1และไก่ตัวนี้ก็มีแค่ตัวเดียวนะคะ เดินนะคะ เดินก็คือความหมายคือ9นะคะ9แล้วก็พานนะคะ พานก็คือพานใส่ของใส่ดอกไม้ใส่คำว่าพานนะคะ แล้วก็ หอยนะคะ หอยก็จะเป็นเลข 5 เลข 6 นะคะ เนาะ โอเคนะคะ แล้วก็มีเลข 3 อยู่ที่ไก่นะคะตัวนี้ก็จะไม่ใส่ตัวเลขนะคะ ก็จะอธิบายตาม คำใบ้นะคะ โอเค ได้แล้วเนาะ มาดูที่ชุดที่แปลนะคะ เด่นนะคะ เลขอาจจะมีหลายตัวนะคะ มันอาจจะมีหลายตัวมีเยอะ แต่ว่าหลักๆแล้วอ่ะคือ 9 นะคะ 9 เด่นเนื่องจากว่าไก่ก็คือ 9 นะคะ ไก่ 9 และก็ 7 นะคะ ที่เจนนี่ยกขึ้นมานะคะ ก็จับคู่ชุดกัน มันอาจจะดูเยอะนะคะทุกคน แต่เลขมันก็หมุนไปหมุนมานะคะ ไม่ได้มีมากเลย แต่ว่าหมุนสลับกันนะคะ ให้เด่นนะคะคือ 976 นะคะ 975 967 899 977 477 นะคะ กันไว้เผื่อมันเป็นเลขเบิ้ลนะคะ เผื่อมันเป็นเลขเบิ้ลใครจะรู้เนาะ เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเบิ้ลแล้วบนล่าง แล้วก็มางวดที่แล้วอีกนะคะ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนาะ นะคะ ส่วนตัวรองนะคะ ได้แก่ 908 นะคะ 608 244 477 970 765 นะคะ ปริศนาไก่นี้นะคะ กุมารสร้างบุญเคยให้มาแล้วนะคะ เคยมีการให้ปริศนาแบบคล้ายๆกันมาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ งวดนี้เลขก็น่าจะยังอยู่ที่ 9 ที่ 7 นะคะ ที่ 8 เหมือนเดิมนะ งวดที่แล้วมีเลขกี่ตัว มี 9 กับ 7 นะคะ แล้วก็มี 8 มีเลขเท่านี้ออก 997 แล้วก็ 98 นะคะ เพราะฉะนั้น 978 ก็ยังมีความสำคัญต่อเนื่องเกี่ยวพันกันในงวดนี้นะคะ เจนนี่เชื่อว่าแบบนั้นเลยค่ะ เนาะ ส่วนตัวแล้วชอบ 8 นะคะ ชอบ 8 มาก เพราะว่าเจนนี่ฝันเห็นปลานะคะ ไม่ได้เห็นอย่างเดียว แต่ว่าอุ้มปลาด้วยนะคะ อุ้มปลาตัวใหญ่ขึ้นฝั่งนะคะ ใช้แขนสองข้างแบบอุ้มนะคะ ก็ ในงวดนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น 89 นะคะ 89 88 นะคะ แต่ว่า เรามาดูกุมารสร้างบุญก่อนนะคะ เพราะว่าเจนนี่คิดว่าเลข 8 นะคะ มันมีความเด่นนะ ตัวรองนะคะ ตัวรองบอกไปยัง ตัวรองคือ 908 608 244 477 970 765 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวได้แก่ 94 นะคะ คือ 94 มันเด่นนะคะ 94 เจนนี่มีความว่ามันเด่นเนาะ 94 96 97 76 75 74 84 85 86 และก็จะบอกว่า 96 อาจจะอั้นนะคะ 96 อาจจะอั้น แล้วก็ 85 แล้วก็ 86 ด้วยนะคะ อาจจะอั้นเนาะ แล้วก็ตัวเบิ้ลนะคะ เบิ้ลงวดนี้ถ้ามาเบิ้ลนะคะ ก็จะเป็น 99 88 และ 77 นะคะ เนาะ ส่วน 88 เนี่ยออกไปแล้วเหลือแต่ 99 กับ 77 นะคะ ถ้าเกิดว่าเขามาเบิ้ลเนาะ ถ้าเขามาเบิ้ล อย่าลืมนะคะ เพิ่ม 1 เข้าไปด้วยเนาะ เพราะว่านั่งคือ 1 นะคะ อาจจะเป็น 7 1 9 อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ 19 อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ ไม่รู้นะคะ ก็เป็นการคาดเดานะคะ เจนนี่เชื่อว่างวดนี้ก็เลขก็คงจะไม่แตกต่างจากงวดที่แล้ว หรือว่างวดที่เคยออกมาแล้ว เพราะว่าปริศนาเนี่ยคล้ายๆกับการออกเลขมาแล้วนะคะ การออกเลขมาแล้วเนาะ เจนนี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเลขเก่าเลขเดิมหมุนๆกลับมาอีกนะคะ เพราะว่าปริศนาก็ยัง ไม่ได้เปลี่ยนไปมากจากเดิมนะคะ เนาะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ หรือว่าคิด ว่า ภาพนี้ให้เลขอะไร แล้วก็ ตีความออกมาแล้วภาพแล้วก็ปริศนาเนี่ยมันคล้องจอง กันอย่างไรก็ คอมเมนต์เข้ามาบอกเข้ามาพูดคุยช่วยกันตีความได้นะคะ เพราะว่า ช่วยกันหลายหลายคนอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แล้วก็ อาจจะ แม่นยำ มากขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่า ใครบางคนอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่าง แล้วก็อาจจะแม่นๆอะไรอย่างนี้นะคะ ตีความได้แม่นๆก็ได้เนาะ งวดที่แล้วจำได้ว่าเจนี่ตีความ คำใบ้นะคะ ได้ น้อยชุดใช่ไหมงวดที่แล้ว แต่งวดนี้มันมาแบบนี้นะคะ งวดที่แล้วนะคะเจนี่เน้นไม่กี่ตัวนะคะสำหรับ เลข3ตัวนะ แต่ให้เด่น8นะคะ มี8มี9 แล้วก็เข้าคู่ชุด8 9นะคะ ก็คือล่างเนาะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ ในงวดนี้นะคะก็หวังว่า ทุกอย่างจะเข้าทางเรานะคะ ทุกคน ขอให้มาทางเราบ้างเถอะ จะได้แบบเฮกันบ้างนะคะ ไม่ใช่พอเราจะจัดจะลงมือจะอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเลขที่เขาไม่รับ แล้วก็เป็นเลขที่หาไม่เจอนะคะ เช่นงวดนี้เจนนี่คิดว่าเลข 89 เลข 95 ไม่ใช่ 89 95 นะคะ คือ ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลย 95 ดังมากแล้วก็มาไวไปไวมากเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่า 95 จะมาหรือเปล่า หรืออาจเป็นเลขที่ปั่นป่วนสร้างกระแสขึ้นมาเฉยๆหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะคะ โอเคนะคะ ก็มีข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะสำหรับกุมารสร้างบุญงวดวันที่ 16 กันยานะคะ 2563 นะคะ ข้อมูลในงวดนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ